แล้วอย่าหาว่าแม่ลำเอียงหรือเอ็นเอียงหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องขอบคุณช่องส่องมากๆที่ก่อนขึ้นศาล ตอนสืบพยานนะ คลิปต่างๆที่ช่องส่องเอามาลง แม่ดูแทบทุกคลิป มีประโยชน์กับแม่มากที่ไปตอบคำถามในศาล นะขอบคุณมากๆเลย ในช่วงเวลาที่ เราเครียดหรือว่าเราก็ต้องยุ่งกับงานต้องหาเงินต้องทำงานในไร่ในสวนขายของด้วยอะไรต่างๆด้วยเราก็ต้องเตรียมตัวขึ้นศาลด้วย นะ คลิปต่างๆที่หลายๆช่องทำมาไม่ใช่แค่ช่องส่องช่องเดียวแต่ว่าช่องส่องเขาจะตัดเป็นคลิปสั้นๆๆมาเป็นช็อตๆนะ มันช่วยได้เยอะ พอเราเอ่ยช่องหนึ่ง ที่เหลือก็ไม่พอใจไม่ถูกใจ นะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันขอบคุณทุกๆช่องที่อยู่ด้วยกันที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะแม่เชื่อว่าหลายๆช่องก็ไม่ได้หวังอะไรจากสาวิตรีเลยค่ะ แค่อยากให้กำลังใจจริงๆ